สำบายดีค่ะพี่น้อง พี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans มาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อนะคะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะคะ มากินข้าวแซ่บๆนะคะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งค่ะพี่น้อง ผัดเนื้อหน่อไม้ฝรั่งค่ะ กับไข่ดาวค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะ พี่ผัดมันก็แล้วผัดใหม่ๆฮ้อนๆค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมหลายๆพี่น้อง รสชาติคือกันเลยกับผัดกะเพรานะคะ ผิดแต่บ่มีใบกะเพราค่ะ พี่บ่มีใบกะเพราค่ะพี่น้อง เอามาแช่แข็งไว้อะ เอาผัดยอมผัดกินเทื่อนั้นเทื่อนี้ก็เลยเบิดนะคะ อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง asparagus นะคะ แล้วก็เอามาผัดนะคะเฮ็ดคือรสชาติคือผัดกะเพราค่ะ มาเด้อมากินแซ่บๆนำพี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans ค่ะ มาจ้าพี่น้อง มาลองชิมนำกันค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ พี่ซิมเบิ่งกะแซ่บแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวชิมชิมชิมนะคะมาชิมเอารสชาติซะก่อนนะคะเนาะ รสชาติเข้มข้นค่ะพี่น้อง จี๊ดจ๊าดนะคะ เผ็ด เผ็ดพอดีค่ะ รสจัดนะคะ รสผัดกะเพราล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีหยังในมือหนึ่งถือกล่อง อันนี้คือข้าวหอมมะลิบ้านเฮาค่ะ ข้าวหอมมะลิ นี่ เม็ดกาดกันอวยสวยอยู่ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อ ก่อนจะกินก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่ตุ๊กตาจากครูสู่มาดาม Hans ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินนะคะเนาะ ไข่ดาวเยิ้มๆ คำใหญ่ๆ จั่งอิ่มไว มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆพี่น้อง มันถึงเครื่องเนาะค่ะ